วันนี้จะมาทำพิกัดเชิงขั้วและปริพันธ์สองชั้นในพิกัดเชิงขั้ว อย่างแรกทำแกน x แกน y ก่อน โจทย์ให้มาคือ เส้นตรง y เท่ากับ0และ y เท่ากับ x เส้นโค้งเท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสอง x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ4 r เท่ากับ2เซตาเท่ากับพายส่วน4 y เท่ากับ0 x เท่ากับ y ทำการอินทิเกรต r 1 0 1บวก1บวก x กำลังสองบวก y กำลังสอง dA เท่ากับส่วน4ส่วน2 1บวก r กำลังสอง r dr ส่วน du เอ้ย d เซตาเท่ากับพาย r ส่วน4 2 r 1บวก r กำลังสอง dr ทำการอินทิเกรตชั้นในก่อนโดยใช้ค่านี้ อินทิเกรตชั้นใน i เท่ากับ2ส่วน2 บวก r กำลังสอง dr เราจะทำการแทนค่า u กำหนด u เท่ากับ 1 บวก r กำลังสอง du เท่ากับ 1 บวก r กำลังสอง dr diff จะได้เป็น du เท่ากับ 2r dr ดึง 2 ลงมาใต้ du จะเหลือเป็น r dr จะได้ 2 1 ส่วน 2u du 1 ส่วน 2 ชักลงมาเพราะหาค่าไม่ได้ เป็น 0 ส่วน 2 1 อินทิเกรต u du จะกลายเป็น 1 ส่วน 2 คูณ ln u ln u du เอ้ย ln u พิกัด 0 ถึง 2 แทนค่า u แทนค่า u จะได้ 1 ส่วน 2 ln 1 บวก r กำลังสอง พิกัด 0 ถึง 2 โอ้ย พิกัด 0 ถึง 2 จากพิกัดลงมาจะได้ 1 บวก 2 กำลังสอง ลบ ln 1 ลบ 0 กำลังสอง พิกัดในที่นี้จะได้มาจากการชักพิกัดลงมาคูณกัน เราก็จะได้เป็น 1 ส่วน 2 ถูกแล้ว 1 ส่วน 2 ln 1 บวก 4 ลบ ln 1 ln 1 แทนค่าจะได้ 0 คำตอบจะได้เป็นเท่ากับ 1 ส่วน 2 ลอน 5 ทำการอินทิเกรตชั้นนอก อินทิเกรตชั้นนอก ก็พายส่วน 4 ส่วน 2 ลอน 5 d เซตา จะแยกข้างก็จะเป็นจัดรูป โอ้ย จัดรูปจะได้เป็น พายส่วน 4 ลอน 5 ส่วน 2 d เซตา อินทิเกรตจะได้เป็นลอน โอ้ย เป็นลอน 5 ส่วน 2 ส่วน 4 d เซตา จะได้เป็นลอน 5 ส่วน 2 พายส่วน 4 ลบ 0 คำตอบจะได้เป็นพายลอน 5 ส่วน 8